วิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาก็รู้สึกเป็นเกียรตินะคะที่ท่านนะคะให้ความอนุเคราะห์ในหลาย ๆ เรื่องนะคะ ก่อนที่จะดำเนินกิจกรรมต่างๆนะคะก็อยากจะเรียนเชิญท่านนายอำเภอนะคะได้พูดคุยกับกลุ่ม
ท่าน รักชาตินะครับท่านรักชาติประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านพี่เชอรี่ท่านอาจารย์ แล้วก็นักเรียนจากนักศึกษาจากโรงเรียน ราชภัฏนครราชสีมา พี่ๆน้องๆนางรำสาวงาม11ตำบล มาครบทุกตำบลเลย มาตัวแทนเป็นตัวตลาด นะครับ หรือว่าวันนี้ เห็นที่ผมคุยกับท่านสจว่าวันนี้ก็จะมาให้ความรู้เรื่องการรำซึ่งอยู่ในสายเลือดของแม่ๆทั้งหลายเลย อันนี้ก็เพิ่งรำมาเมื่อวานผมเห็นที่หน้าเวทีสาวงาม11ตำบลภรรยาท่านผู้ใหญ่ อันนี้ก็รำอยู่ข้างหน้าที่จะรำวันพรุ่งนี้เนาะวันพรุ่งนี้สาวงาม11ตำบลมีใครรำบ้างยกมือขึ้นเลยครับ พรุ่งนี้ที่จะโชว์ว่าสามท่านเนี่ยจำหน้าได้ที่เป็นตัวแทนตำบลสองท่าน มาโชว์การรำให้กับ คณะที่จะมาร่วมพิธีเปิด วันนี้ก็เป็นพื้นฐานที่ทางท่านอาจารย์อยากจะมาถ่ายทอดทักษะการรำ
ปรับให้สวยขึ้นค่ะท่าน
นะครับจะทำยังไงให้การรำมีความ งดงามสวยงาม
ทำยังไงให้แม่แม่ยิ้มได้
นะครับ วันนี้เนี่ยกิจกรรมการออกกำลังกายเมื่อวานนี้ผมไป ออกกำลังกายการรำออกกำลังกาย เต้นแอโรบิก มันมีท่าช่วงที่จะ เขาเรียกว่า warm up ตอนแรกกับยาวก่อนจะเริ่มมีท่ารำมาด้วย ผมก็ยังงงเดี๋ยวนี้ การรำไปเราอยู่กับการออกกำลังกาย นะครับแล้วก็สวยงามด้วย มีช่วงของบางเพลงก็เป็นจังหวะบาโลบางเพลงก็เป็นการรำวง นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เราเอาไป ปรับใช้ในการออกกำลังกายได้นะครับแต่วันนี้เนี่ย บ้านเราเป็นอำเภอที่มีการรำเยอะมาก โดยเฉพาะ ประเพณีท้องถิ่นที่พี่น้องเรารำกันมาอยู่แล้วเนี่ย ก็คือรำเดือน3เดือน4อะไรแบบนี้นะครับที่พวกเราแจกกันเป็นประจำเมืองใหม่เมืองเก่าเสมาสูงเนินที่มีศาลเจ้าปู่ศาลย่าศาลตาศาลยายที่อยู่ตามหมู่บ้าน ทุกปีเราก็รำกัน นะครับ รุ่นเก่าๆพวกนั้นหมดไปแล้ว รำกันจน70-80จนเลิกรำไม่ไหวแล้วปล่อยให้เขาแล้วก็มีรุ่นใหม่ๆมานะครับทดแทนกันมา วันนี้เนี่ยเรามีกิจกรรมพวกนี้เนี่ยออกงานบ่อย โดยเฉพาะทีมงานเสมาวันนี้มาไหม เสมาวันนี้ เสมาเนาะส่วนใหญ่เสมาเนี่ยออกงานหลายครั้ง นะครับวันนี้เนี่ยอาจารย์ก็จะมาเพิ่มความมั่นใจในการรำให้สวยงามแล้วกิจกรรมงาน ของตำบลเสมามีงานใหญ่มีหลายงาน มันคิดออกมาแล้วมันไม่สวยงามแบบนั้นก็เป็นอีกแบบหนึ่งของวัยรุ่นแต่ว่าถ้า ในฐานะที่เราเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านเราจะรำยังไงให้ ดูพาหน้าเข้าโบสถ์แล้วมันดูดีไม่ใช่รำมีเละไม่ยอมเลิกสักทีหลวงพ่อก็จะรอบวช เหมือนที่เราทำในปัจจุบันมันก็ไม่สวยงาม นะครับยกตัวอย่างไว้เฉยๆก็ฝากพวกเราได้ทำช่วยกันนะครับนำความรู้ที่ได้ในวันนี้อาจจะมาไม่ครบอาจจะมาไม่เยอะมากท่านก็ไปขยายผลต่อลูกๆหลานในชุมชน นะครับก็จะได้เกิดประโยชน์นะครับแล้วเราก็ นอกจากมาล้ำเรื่องข้ามเมี่ยงนะครับเราก็จะดูนะครับวันนี้เนี่ยท่านอาจารย์รัชพัฒน์เนี่ยพยายามที่จะทำยังไงให้ ผ้าเงี่ยงนางดำของเราคนรู้จักกันทั้งจังหวัดและคนรู้จักกันทั้งประเทศแล้ว แต่ตอนนี้เนี่ยการผลิต พี่น้องเราเนี่ยลดลงไม่มีเพิ่มขึ้น วันนี้ทางราชทางพวกเรามีความหวังมีความตั้งใจว่า